ตอนนี้คบกันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้สี่ปีแล้วครับ
เป็นสี่ปีที่ยาวนานหรือสี่ปีที่แบบรวดเร็วมากสำหรับเรา
รวดเร็วมาก ผมยังรู้สึกเหมือนเป็นปีแรกอยู่เลย
สิ่งที่ผ่านมาอะไรถือว่าเป็นอุปสรรคที่ขลุกขลักที่สุดในชีวิตความรักระหว่างเราสองคนมีบ้างไหมฮะ
เอ่อถ้าถ้าช่วงแรกๆน่าจะเป็นเรื่องความความไม่ค่อยรู้เรื่องของผมอะคือผม ผม คือผมเพื่อนน้อยเอางี้ดีกว่าคือผมไม่ค่อยจะมีใครให้ปรึกษาหรืออะไรเงี้ยแล้วผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจ บางครั้งผมจะไม่ค่อยรู้ว่าเขาแบบเขารู้สึกอะไรตอนแรกๆนะ
เออ
<laughs> คือเรา
อ่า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 
เราก็จะเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างที่เขาแบบเป็นแบบเนี้ยเออเป็นยังไงผมก็จะไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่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 ได้เป็นคนคิดสองชั้นสามชั้นนะ
ครับ
คิดชั้นเดียวทำอะไรชั้นเดียวไปไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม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  อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ มันมันก็ทำให้เกิด เกิดแบบเหมือนกันงอนกันบ้างช่วงช่วงแรกแรกเลยนะแต่พอผ่านอันนั้นมาเสร็จปุ๊บไม่มีละหมดเลย
อ่าเหรอ อ่า
ตอนแรกผมนึกว่าจะต้องปรับเยอะแน่ๆเพราะว่าผมในความคิดผมคือผมรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนที่ คนละขั้วกันนะหมายถึงว่า ชีวิตคนละแบบ มีไลฟ์สไตล์คนละแบบอะไรเงี้ย แต่พอได้รู้จักกันจริงๆปรากฏว่าเฮ้ยมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างอย่างน่าตกใจหลายๆอย่าง
ครับ อืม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 
คือ คนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนแบบเหมือนเรียบง่ายมากเลยครับเป็นคนแบบเหมือน
อืม
ใช้ชีวิตทำอะไรคล้ายๆเดิมทุกวันแล้วก็ไม่มีอะไรหวือหวาเขาจะชอบความแบบความสม่ำเสมอแบบเดิม ตื่นมาทำอะไรแบบเดิมกินอะไรคล้ายๆเดิม
อ่า
สมมุติว่าเราไปกินข้าวด้วยกันก็จะไปกินร้านเดิมสั่งเหมือนเดิมสั่งแทนกันได้ถ้าถ้าอีกคนไม่อยู่ห้องน้ำก็สั่งแทนกันได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์รู้เลยว่าอีกคนจะกินอะไรอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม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 
แล้วก็ความสุขของเขาก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็
ครับ
เขาก็มีความสุขละเช่นวันนี้ท้องฟ้าสวยมากวันนั้นคือวันที่เขามีความสุขมากทั้งวันอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
ใช่ครับก็เลยก็เลยเป็นเหมือน
อ่า
ไม่ได้ปรับจูนอะไรเยอะแล้วเขาก็ไม่ได้มีความคาดหวังให้ตัวผมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดดังหนึ่งเพื่อให้เข้ากับเขาด้วย เขาก็รู้สึกว่า
ครับ
ผมที่เป็นผมแบบนี้ดีแล้ว
คุณชอบอะไรในตัวใหม่ดาวิกาบ้างอะครับ
ผมชอบการ take care ที่สุดเลยครับการ take care การเอาใจใส่แล้วก็การแบบเหมือนแบบ
ครับ
ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกๆอย่างในชีวิต ครับคือ
อืม
เหมือนอย่าง สมมติถ้าผมทำงานเขียนบทอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมีบางทีก็จะมีละมี
ครับ
ของกินส่งมาให้ เป็นของกินแบบที่ผมชอบกินมากๆอะไรเงี้ยเยอะเต็มไปหมดเลย
อืมน่ารัก อืมอืม
เหมือนแบบเขารู้ว่าผมเหนื่อยก่อนที่ผมจะรู้ว่าตัวเองเหนื่อยเอางี้ดีกว่า
ถือเป็นความโชคดีของคุณ
อืม โอ้โชคดีมากมาก <laughs>
ครับ คุณเป็นคนคลั่งรักจริงไหมเขาลือลือกันว่า
ว่างั้นก็ได้ครับเอาเพราะ มันมันก็ ผมผมชอบเวลาอยู่กับเขาอะผมชอบตัวเองเวลาอยู่กับเขาอะไม่รู้ว่าเรียกเป็นคลั่งรักป่ะก็
ครับ
คือเวลาอยู่กับเขาแล้วมัน happy มีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อืม วางอนาคตไว้ไกลไหมครับเต๋อสำหรับความรักครั้งเนี้ย
ไม่ไกลครับ
ทุกคนเอาใจช่วยนะ
วางอนาคตแต่ละวันไปเรื่อยๆครับ
อ่า
ก็พยายามทำทุกวันให้มีความสุขให้
มอง
happy ที่สุดอะไรเงี้ย
คุยเรื่องแต่งงานกันไหมฮะมองไว้ไหม
อืมไม่ไม่ไม่ได้คุยอย่างจริงจังครับไม่
ครับ
มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่วางแผนและคุยกันตอนนี้ครับก็ก็รู้สึกว่าเออเราก็โฟกัสที่แต่ละวันไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
ครับ
ครับ มีภาพวันนั้นไหมฮะคุณเป็นผู้ชายที่กลัวการแต่งงานไหมครับเต๋อ
อ๋อไม่กลัวครับผม
อยากแต่งงานสามสิบแปดแล้ว
ผมรู้สึกว่าในชีวิตผมสุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการมีครอบครัวนั่นแหละครับ คือผมผมเป็นคนที่อยากอยากจะมีครอบครัวนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนรีบอะไรมากครับถึงแม้จะสามแปดแล้วผมรู้สึกโอ้ยชีวิตก็ยังอีกยาวไกลอ่ะก็คือเรายังมีเวลาเรียนรู้กันไปได้เรื่อยๆครับก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะต้องแต่งงานณเวลานี้
ครับ อืมอืมอืม
ในเร็ววันไม่ได้กำหนดระยะเวลาอะไรเลยครับผมคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่มันใช่มันก็ก็ตอนนั้นแหละครับ
ครับ